สวัสดีครับ เรามาทดสอบนะครับ เครื่องซีลนะครับ ที่เราสั่งมาใหม่นะครับ มาลองกันครับ ตอนนี้เรามีมันฝรั่งครับ กับถุงซีลที่เขาแถมมานะครับ มันมีสองด้านนะ ด้านที่เป็นใสๆกับด้านที่เป็นขุ่นๆนะครับ เวลาเราซีลเนี่ยเราต้องใช้ด้านขุ่นลงด้านล่างนะครับ มา เรามาลองกันเรียวๆเลยนะครับ ปึ๊บ ใส่ไปแล้วนะครับ นะครับ มันจะได้แน่นๆนะครับ จะเห็นไฟเขียวๆใช่ไหมครับ ถ้ามีไฟแดงแล้วนะมันจะเริ่มซีลนะครับ แดงขึ้นแล้วกำลังซีลนะครับ พอซีลเสร็จแล้วมันจะเป็นสีเขียวนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ให้ถุงกำลังเซ็ตนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆปรับ รอให้เซ็ตตัวสักพักนะครับ ค่อยดึงขึ้นครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ